ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศ จิตรักษ์ ขณะเดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับอยากจะเรียนกับท่านเรื่องผู้นำคำว่าผู้นำนั้นมีความสำคัญในทุกๆระดับเลยนะครับตั้งแต่ผู้นำระดับครอบครัวผู้นำระดับชุมชนหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดโดยที่สุดผู้นำประเทศ ล้วนแล้วจะจะต้องมีคุณลักษณะ ที่พิเศษกว่าผู้ตาม ท่านผู้รู้ท่านได้จำแนกผู้นำเอาไว้สี่ประเภทนะครับ ซึ่งเป็นความสำคัญยิ่งเลย ประเภทที่หนึ่งก็คือนำตนประเภทที่สองนำคนประเภทที่สามนำงานประเภทที่สี่นำความสำเร็จ สี่ประเภทนี้ ถ้าท่านผู้ใดนำได้ครบ ก็จบความเป็นผู้นำ นำตนเนี่ยเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกถ้าติดถูก เม็ดต่อไปก็ถูกหมด เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปนำใครเขาเนี่ยจะไปนำคนจะไปนำงานจะไปนำความสำเร็จนั้นเบื้องต้นต้องนำตัวเองให้ได้ก่อน เข้าในหลักการพัฒนา จะปลูกพืชต้องเตรียมดินจะกินต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาการต้องเตรียมคนจะพัฒนาให้ได้ผลต้องพัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาอะไรต้องพัฒนาตัวเราเองก่อน ก็สรุปว่าถ้าจะไปนำใครก็ต้องต้องนำตัวเองให้ได้ก่อน ท่านจึงสอนว่าวิธีนำตนให้ได้เนี่ยก็คือนำตนด้วยความกล้า วิสารทวิสารถธรรมคือกล้าหาญ ในการที่จะประกาศความเป็นผู้นำตัวเองเตือนตัวเองอบรมตัวเองฝึกตัวเองเนี่ยแหละครับ ก่อนจะลุกต้องผ่านซึ่งการล้มก่อนจะคมต้องผ่านซึ่งการทื่อก่อนจะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือก่อนจะมีชื่อต้องผ่านการฝึกตน ผู้นำที่ฝึกตนเป็นคนนำได้เนี่ย จะศักดิ์สิทธิ์มาก กล้า กล้าแนะให้คนเขาทำ กล้านำให้คนเขาคิด กล้าสาธิตให้คนเขาดู กล้าดำรงชีวิตอยู่ให้คนเขาเห็น โดยที่สุดกล้าเป็นผู้นำ ต้นแบบ ก็คือแบบอย่างที่ดีนั่นเอง เข้าในหลักว่าจงทำตามที่ผมทำ และทำตามที่ผมพูด ผู้นำที่ดีก็คือ พูดอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น ก็คือทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นไอดอลที่ดีนั่นเองอันนี้เรียกว่า กล้าที่จะนำตนนะครับ ถ้ากระดุมเม็ดแรกเม็ดนี้ติดถูกเม็ดต่อไปก็คือนำคน ก็จะประสบความสำเร็จแต่ว่าการจะนำคนได้ประสบความสำเร็จนั้นท่านก็บอกว่าต้องนำคนด้วยความรู้ คือรู้อัธยาศัยรู้จริตของคน ถ้าผู้นำรู้จริตลูกน้องรู้อัธยาศัยลูกน้อง ก็จะใช้ลูกน้องให้ตรงกับจริตของเขา ลูกน้องคนนี้มีราคะจริตรักสวยรักงามลูกน้องคนนี้มีโทสะจริตก็คือทำอะไรทำเร็ว ไม่หมายว่าโกรธนะฮะทำรวดเร็ว แอคทีฟกระฉับกระเฉง ลูกน้องคนนี้มีโมหะจริตซึมเศร้าหงอยเหงาเศร้าซึมนะฮะ นั้นหลวงพ่อพุทธทาสจึงสอนว่าผู้นำที่ดี ต้องรู้จริตของลูกน้องแล้วใช้ลูกน้องให้ตรงกับจริต ก็คือให้ตรงกับงาน มีเรือดีพายดีไว้ขี่ข้ามอย่าเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ต้องเอาคนชำนาญงานดีอย่าไปเอาคนผีๆมาทำงาน อย่างนี้เรียกว่านำคนสำเร็จนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการนำงาน งานที่จะสำเร็จได้นั้นอยู่ที่ผู้นำต้องมีความเสียสละ ผู้นำขี้เหนียวไม่ประสบความสำเร็จหรอกงานที่สั่งงานที่ทำ ต้องเสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละประโยชน์อะไรก็ตามแต่ที่จะให้กับส่วนรวม โดยที่สุดแล้วก็คือต้องไม่ขี้เหนียวผู้นำที่ดีต้องมีน้ำใจ ท่านก็บอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำแควน้อยแควใหญ่สู้น้ำใจผู้นำไม่ได้ น้ำเอ๋ยน้ำใจจะมากน้อยเพียงไหนใครจะว่า แม้น้อยนิดก็ซาบซึ้งติดตรึงตาขอเพียงอย่าแห้งหายสิ้นไมตรี ผูกน้ำใดไหนเล่าเท่าน้ำจิตผูกน้ำมิตรมากแม้นแสนสุขีผูกน้ำคำเจรจาคอยพาทีสามสิ่งนี้ผูกไว้สุขใจคน นำงานก็สำเร็จ ประการต่อมาก็คือนำความสำเร็จ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะฮะนำความสำเร็จนั้นไม่แพ้กับนำตนเนี่ย เพราะความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นมาได้นั้น ต้องอาศัยผู้นำเรียกว่าผู้นำต้นแบบต้นแบบของผู้นำที่ดีก็คือผู้นำต้องมีคุณธรรม ถ้าจะดูผู้นำดีดูที่ไหน ท่านบอกให้ดูที่ใจมีธรรมประจำจิตมีธรรมธรรมะนะฮะประจำจิตหนึ่ง อดทนยิ้มแย้มแจ่มเป็นนิด สองมีคิดริเริ่มเสริมตื่นตัว สามเป็นผู้ขยันหมั่นทำกิจกิจคือหน้าที่นะ สี่พินิจทำงานการจนทั่ว ห้า มีเมตตาธรรมประจำตัว หกตรวจทั่วงานที่ทำสำเร็จเอ่ย รวมความว่านำตนด้วยความกล้านำคนด้วยความรู้ นำงานด้วยความเสียสละ และ นำความสำเร็จด้วยการเป็นผู้นำที่เลิศล้ำด้วยคุณธรรม กระผมได้ร้อยกรอง เรื่องใจของผู้นำนะครับ ว่าผู้นำที่ดีต้องมีใจห้าใจ ขอนำเรียนดังนี้นะครับ ใจที่หนึ่งคือใจรักใจที่สองคือใจสู้ใจที่สามคือใจถึงใจที่สี่คือใจกว้างใจสุดท้ายคือใจสูง ใจรักใจสู้ใจถึงใจกว้างใจสูงถอดออกมาเป็นบทกวีของผู้นำดังนี้นะฮะเป็นผู้นำให้ดีต้องมีหลักต้องรู้จักคุณธรรมจดจำไว้ ผู้นำงามนามระบือถือห้าใจ จะนำใครต้องนำตนเป็นคนนำ หนึ่งใจรักทำสิ่งใดต้องใจรัก เฝ้าฟูมฟักอิทธิบาทฉลาดล้ำ ใจเป็นนายเป็นที่หนึ่งพึงจดจำทุกสิ่งทำใจต้องรักประจักษ์จริง สองใจสู้รู้ดีไม่มีถอยมากหรือน้อยใจก็สู้ไม่อยู่นิ่ง สู้ยิบตาอย่างมั่นใจไม่ประวิงสู้ทุกสิ่งอย่างกล้าหาญเบิกบานใจ สามใจถึงไม่พรั่นพรึงใจถึงแน่ ไม่ผันแปรหม่นหมองจิตผ่องใส เป็นผู้นำทำสิ่งใดใจถึงใจ สู่หลักชัยสง่างามถึงความดี สี่ใจกว้างมีน้ำใจกว้างใหญ่หลวง กิจทั้งปวงทำไปไม่หน่ายหนี ปันน้ำใจให้ทุกคนผลทวี เอื้ออารีได้พวกพักคนรักกัน ประการสุดท้ายคือใจสูง ใจสูงด้วยพระธรรมนำชีวิต ทำพูดคิดทุกทิศทางใจสร้างสรรค์ ยกจิตไว้ ยกจิตไว้ให้สูงยิ่งสิ่งสำคัญ ธรรมะนั้นให้มีค่าสง่างาม หากผู้นำทำได้ห้าใจนี้ ย่อมจะมีใจมั่นไม่ครั่นคร้าม เป็นพลังฟันฝ่าพยายาม ประสบความสำเร็จผลทุกคนเอ่ย